ถึงบอกคุณว่าถ้าวันนี้คุณอยากขายดีถ้าวันนี้คุณอยากเป็นนักขายคุณฟังครูนะ ครูจะให้เคล็ดลับการสั่นสะเทือนหรือสัญญาณที่มันมาบอกคุณ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณน่ะดูอะไรแล้วคุณชอบมันมากๆแล้วคุณต้องหยุดดูมันสมมตินะ คุณเลื่อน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 ไปปุ๊บแล้วคุณเห็นเขาวนน้ำหอมอ่ะวนน้ำหอมแล้วก็พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวยแล้วคุณก็เลื่อนผ่านแหละแต่คุณฟังแล้วรอบนึงคุณเลื่อนมาแล้วพอคุณมาเจออีกคุณก็ฟังมันอีกพอคุณมาเจออีกจากไลฟ์คนนั้นจากคลิปคนนั้นคลิปคนนี้ทุกคนนั่นคือสัญญาณที่มันมาหาคุณเรื่อยๆมันจะบอกคุณว่า เจอแล้วนะ เจอแล้วนะเว้ย ฉันก็ไม่รู้จะส่งอะไรแบบไหนมาให้เธอแล้ว ถ้ามันมาครั้งเดียวแล้วมันหายไปเลยอ่ะ มันไม่ได้มาซ้ำซากซ้ำซากโอเคอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่คุณบอกว่ามันบังเอิญ แต่ถ้าอะไรที่ทำไมมันมาซ้ำๆทำไมมันมาต้องให้เราได้ดูทุกครั้งเลยวะ อ่ะเดี๋ยวคนนี้ใช้แล้วถูกรางวัลที่1เดี๋ยวคนนี้ใช้ถูกรางวัลที่2คนนี้ใช้สามีเปย์8หลักคนนี้ใช้แล้วขายของเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับคนนี้ใช้มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรา ต้องดู นั่นเรียกสัญญาณค่ะ อย่าทิ้งสัญญาณนั้นเด็ดขาดทุกคนคุณสามารถจับสัญญาณโดยการทำแบบเขาแล้วอธิษฐานไปว่าถ้าหนูมีเงินเข้าด้วยวิธีไหนก็ได้ 1,000 บาท ด้วยอะไรก็ได้มาจากทางไหนก็ได้ 1,000 บาทแบบงงๆอ่ะ หรือมากกว่านั้น หนูจะไปซื้อน้ำหอม ทุกคน อย่าให้แรงสั่นสะเทือนนั้นมันหายไป จงนำแรงสั่นสะเทือนนั้นมาใช้งานให้เป็นเข้าใจหรือยังคะ เขาเรียกว่าใช้แรงสั่นสะเทือนให้เป็น สมมุติว่าคุณเห็นเขาเอฟเสื้อผ้า เห็นโอ้ มานะเนี่ยเสื้อผ้า จาก 1,000 ลดเหลือ500หรืออะไรก็ตามอ้าวหรือมีคนมาใส่ชุดฮาวายแล้วมาเต้นดึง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 อ้าวแล้วคุณก็ดูมัน3รอบแล้วผ่านกี่รอบคุณก็ดูเพราะคุณชอบเขาเต้นคุณรู้สึกว่าเขาเต้นเข้าจังหวะคุณรู้สึกว่าชุดเขามันพริ้ว ทุกคน จงนำแรงสั่นสะเทือนนั้นนะคะ ไปหาชุดคุณในตู้ ไปตอบสนองแรงสั่นสะเทือนนั้น เข้าใจไหมคะอย่าปล่อยแรงสั่นสะเทือนจิตของคุณมันอยากได้ จิตของคุณมันรู้สึกสวยแต่คุณยังไม่มีตังค์ยังไม่พร้อมหรือ อะไรประมาณนี้ตอบสนองมันเถอะตอบสนองแรงสั่นสะเทือน ถ้าไม่มีตังค์ซื้อยังซื้อไม่ได้ให้ไปหาชุดที่เรามีแล้วใส่เพื่อตอบสนองแรงสั่นสะเทือนนั้นค่ะนี่แหละค่ะทุกคนวิธีการหรือเวลาเพื่อนอ่ะส่ง ร้านอาหารน่าอร่อยมาทุกคนปักหมุดไว้เลยแล้ววันหนึ่งเราจะได้กินถึงมันจะไม่ใช่ร้านนั้นก็ตามหรือเขาส่งมาว่าเขาไปตรงนี้สนุกสวยปักหมุดไว้เลย แล้ววันหนึ่งเราจะได้ไปถึงแม้ไม่ใช่ร้านนั้นก็ตามนี่แหละค่ะทุกคนเขาเรียกว่าแรงสั่นสะเทือน